สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ อีสานมีเรื่องเล่า วันนี้เสนอตอน เสือสมิงในวัดป่า เรื่องราวจะเป็นเช่นไร เชิญรับฟังได้เลยครับ หลังจากที่วัดป่าบ้านดงมะไฟ ล้างมานาน อยู่มาวันหนึ่ง ก็มีพระรูปหนึ่ง มาพำนักอยู่ที่วัดป่า เมื่อชาวบ้านที่ไปเก็บของป่าเห็นเข้า ก็พากันเข้าไปกราบ แล้วสอบถามว่าท่านมาจากที่ใด ท่านก็ตอบว่าท่านเดินทางมาจากประเทศเพื่อนบ้าน ชาวบ้านก็ไถ่ถามถึงเรื่องราวต่างๆ สุดท้ายก็ได้กราบลาพระท่าน และเมื่อชาวบ้านพวกที่ไปเก็บของป่ากลับเข้ามาถึงหมู่บ้าน ก็ไปเล่าให้ชาวบ้านคนอื่นๆฟัง ทุกคนก็มีทีท่าที่ดีใจ เพราะบ้านดงมะไฟไม่มีพระมาอยู่นานแล้ว ชาวบ้านต่างก็รวมตัวกันเกือบ20 คน เดินตรงไปที่วัดป่าทันที เมื่อมาถึง ชาวบ้านก็พากันเข้าไปกราบ จากนั้นก็พากันไปทำความสะอาดคนละไม้ละมือ และได้สร้างกุฏิไม้ไผ่ที่ใต้ร่มไม้ให้อีกด้วย เมื่อทำทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้ว ดวงตะวันก็คล้อยต่ำจวนจะลับขอบฟ้าพอดี ชาวบ้านจึงกราบลา แล้วพากันเดินทางกลับหมู่บ้าน จากนั้นก็ตกลงกันว่า พรุ่งนี้จะพากันทำกับข้าวกับปลาไปทำบุญ หลังจากที่ชาวบ้านจับกลุ่มคุยกันอยู่นาน ก็พากันแยกย้ายเข้าบ้านใครบ้านมัน และในค่ำคืนนั้น ผู้ใหญ่สิงห์ก็ได้ยินเสียง เหมือนมีอะไรเดินอยู่แถวข้างบ้านของแก ผู้ใหญ่สิงห์เลยมองลอดรอยแตกของฝาบ้านดู ผู้ใหญ่สิงห์เจอเข้ากับเสือตัวใหญ่ ผู้ใหญ่สิงห์ตกใจมาก จนต้องเอามือมาปิดปากของตนเองเอาไว้ แล้วมองว่ามันจะเดินไปทางไหน จากนั้นมันก็ไปขย่ำหมูของตาลีที่เลี้ยงไว้ มันงับทีเดียว หมูไม่ได้ร้องสักแอะ แล้วมันก็คาบหมูเดินจากไป ผู้ใหญ่สิงห์ได้แต่ขยี้ตามองแล้วมองอีก จนแน่ใจว่าตาไม่ได้ฝาดแน่นอน เหงื่อของผู้ใหญ่สิงห์ไหลออกมาเปียกโซกทั้งตัว จากนั้นก็เข้าไปนอนต่อ แต่นอนยังไงก็นอนไม่หลับ พอตอนเช้ามาถึง ผู้ใหญ่สิงห์ก็รีบแต่งตัว เดินจ้ามเอาไปที่บ้านของพานดำกับพานมั่น ชาวบ้านคนอื่นๆ ก็พากันทำกับข้าวกับปลาไปถวายพระที่วัดป่า เมื่อผู้ใหญ่สิงห์มาถึงบ้านสองพานแล้ว ก็ส่งเสียงเรียกทันที พลาน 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 เมื่อพรานมั่นเดินออกมาเห็นผู้ใหญ่สิงห์มีทีท่าแปลกๆเลยถามว่า มีอะไรหรือผู้ใหญ่ เสือ เมื่อคืนข้าเห็นเสือ มันเข้าไปคาบหมูของตาลีไป ฮะ จริงหรือผู้ใหญ่ งั้นพาข้าไปดูหน่อย พรานมั่นก็รีบไปเรียกพรานดำแล้วพูดทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้ฟัง แล้วพรานทั้งสองกับผู้ใหญ่สิงห์ก็เดินไปที่บ้านตาลี พอไปถึงก็เจอเข้ากับตาลีที่ยืนเสียใจอยู่ที่หมูแกหายไป ในบริเวณนั้นก็มีรอยเท้าเสือตัวใหญ่เดินไปทางวัดป่า พรานทั้งสองกับผู้ใหญ่สิงห์ก็พากันเดินตามรอยเสือไป จนไปถึงที่วัดป่า ก็เจอเข้ากับชาวบ้านมากมายที่มาทำบุญ พรานทั้งสองกับผู้ใหญ่สิงห์จึงเดินออกมา แล้วพรานมั่นก็พูดขึ้นว่า คืนนี้พวกข้าสองคนจะมาหาความจริงเอง แล้วทั้งสามก็เดินกลับหมู่บ้านไป พรานทั้งสองก็กลับมาบ้านเตรียมข้าวของ จากนั้นไม่นาน ดวงตะวันก็ลับขอบฟ้า ผู้คนต่างทำธุระส่วนตัวเสร็จก็พากันเข้านอน จนเวลาย่างเข้าประมาณ3 ทุ่ม พรานดำกับพรานมั่นก็พากันเดินทางไปที่วัดป่า ฝั่งทางวัดป่าตอนนี้ ก็มีเสือตัวใหญ่กำลังเดินเข้าไปในหมู่บ้านแต่ถูกพรานทั้งสองยืนขวางเอาไว้ ทั้งเสือทั้งพรานต่างก็รู้ดีว่าอีกฝ่ายมีอาคมที่แข็งแกร่ง พรานทั้งสองไม่รอช้า ยกปืนขึ้นเล็งแล้วเหนี่ยวไก เสือสมิงเซล้มลงแต่ก็ยันตัวลุกขึ้นมา พรานทั้งสองก็ตกใจขนาดกระสุนอาคมยังทำอะไรมันไม่ได้ จากนั้นพรานทั้งสองก็ลองมือลงไปที่ย่ามเอาควายธนูออกมา ปล่อยให้เข้าจัดการเสือสมิงแบบ2 รุม 1แต่รู้เหมือนว่าควายธนูสองตัวจะไม่ได้เปรียบเลย ผ่านไปไม่ถึง10 นาทีควายธนูสองตัวก็ถูกเสือสมิงขย่ำจนคอหัก พรานดำกับพรานมั่นก็เอามีดหมอออกมาลายอาคมลงไปที่มีด วิ่งเข้าประจันหน้ากับเสือสมิงพรานดำถูกตะปบกระเด็นไปไกลแต่กรงเล็บของเสือสมิงก็ทำอะไรพรานดำไม่ได้ ส่วนพรานมั่นก็ใช้มีดหมอแทงเข้าที่ต้นคอของเสือสมิง แต่ก็ทำอะไรเสือสมิงไม่ได้เช่นกัน จากนั้นพรานทั้งสองก็ถอดสร้อยคอที่พระธุดงค์ให้ เอาออกมาพันไว้ที่ด้ามมีดจากนั้นก็วิ่งเข้าสู้กับเสือสมิงอีกครั้งเสือสมิงหันไปเล่นงานพรานดำ พรานมั่นก็ใช้มีดแทงหันไปเล่นงานพรานมั่น พรานดำก็ใช้มีดแทงเช่นกัน และครั้งนี้ในการแทงแต่ละที ก็แทงเข้าจนมิดด้าม ในที่สุดเสือสมิงก็หมดแรง พรานทั้งสองก็หมดแรงเช่นกัน นอนอยู่ข้างๆกัน ไม่มีแรงแม้แต่จะขยับตัว พรานทั้งสองกับเสือสมิงนอนอยู่อย่างนั้นทั้งคืน เมื่อตอนเช้ามาถึง ดวงตะวันโผล่พ้นขอบฟ้า ชาวบ้านก็พากันนำกับข้าวกับปลามาถวายพระ รวมถึงผู้ใหญ่สิงห์ก็ตามชาวบ้านมาเช่นกัน เมื่อกลุ่มชาวบ้านมาถึง ก็เจอเข้ากับสภาพบริเวณนั้น ต้นไม้น้อยใหญ่หักโค่น และมีร่องรอยการต่อสู้ ทุกคนก็เป็นห่วงพระท่าน พากันออกค้นหา ในที่สุดก็เจอ แต่เป็นพระแค่ส่วนหัว ลำตัวทุกอย่างยังคงเป็นเสือตัวใหญ่ นอนหายใจรวยรินอยู่ ถัดมาก็เจอพรานดำกับพรานมั่น นอนหมดสภาพ เสื้อผ้าขาดวิ่น มีรอยฟกช้ำหลายที่นอนหมดแรงอยู่เช่นกัน ชาวบ้านจึงไปพยุงพรานทั้งสองลุกขึ้น แล้วพรานมั่นก็พูดกับผู้ใหญ่สิงห์ว่า เอาปืนของข้าไปยิงยัดปากมัน ผู้ใหญ่สิงห์ไม่รอช้า เอาปืนของพรานมั่นไปยัดเข้าที่ปากเสือสมิง ที่ตอนนี้หัวเป็นพระแล้วลั่นไก พอเสือสมิงสิ้นใจ ร่างอีกครึ่งหนึ่งก็กลับมาเป็นพระ แต่ช่วงล่างยังคงเป็นเสือสมิงอยู่ จากนั้นทุกคนก็ได้รู้ว่า พระที่มาอยู่ในวัดป่าที่จริงแล้วเป็นเสือสมิง ชาวบ้านก็พากันหามพรานทั้งสองกลับไปรักษาในหมู่บ้าน และเรื่องราวในตอนนี้ก็จบลงแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ